สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอมะขามสแกแสงนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด สองแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ เดี๋ยวนี้กำลังมาส่งให้ที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้รถไปรษณีย์ค่ะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่นั่งขับนะคะ ดูคานค่ะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานคือหนึ่งเมตรค่ะ อ่าจานจานแหวกเป็นจานใบขี้เมานะคะ จานสิบสี่นิ้วค่ะ จานใบขี้เมาค่ะ ถังนะคะ ถังถังหยอดข้าวโพดนะคะ ถังตัวหยอดข้าวโพดนี้อ่าเป็นถังสีส้มนะคะ ในถังจะมีจานนะคะ จานในถังดูจานในถังนะคะ จานในถังนี้จะเป็นจาน อ่าจานสี่หุนนะคะ จานสี่หุน จานสี่หุนนี้ข้าวโพดจะลงอยู่สองเมตร ระยะห่างของต้นข้าวโพดก็คืออ่า ยี่สิบเซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน จานแบบ สามหุนครึ่งไปให้นะคะ แถมจานแบบสามหุนครึ่งไปให้ ตัวนี้คือตัวแถมนะ แถมไปให้นะคะ ตัวแถมนี้สามหุนครึ่งนี้ข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเม็ดนะคะ ระยะห่างต้นข้าวโพดก็จะอยู่สิบห้าเซนนะคะ ตัวนี้ตัวแถมนะคะ แถมให้ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าจะใช้ตัวไหนนะคะ เปลี่ยนเอานะคะ ทีนี้ก็จะแถมสลักให้นะคะ แถมสลักให้สามตัวนะคะ แถมสลักให้สามตัว ไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะคะ อ่าขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่อำเภอขามสแกแสงนะคะ ที่สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่มานะคะ อ่าถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ สนใจทักมาเลยนะคะ มีของสต็อกไว้มากมายนะคะ สั่งแล้วส่งให้ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องรอสินค้าค่ะ ตัวนี้ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ตัวนี้ถังปุ๋ยนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ ถังปุ๋ยตัวนี้เป็นถังสแตนเลสนะคะ สินค้ามาตรฐานค่ะ ตรงปกแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะลูกค้า รอรับสินค้านะคะ สวัสดีค่ะ